พี่น้องเห็นบักฮุงเฮิมที่ยายมองจักบ่จ้ะพี่น้องกรอบกรอบเด้ต้นนี้เขาเกิดเองแล้วก็ดกแฮงจ้ะพี่น้อง เขาเกิดอยู่ข้างบ้านพ่อยายมองเอง บักฮุงต้นนี้ทั้งหน่วยใหญ่ทั้งหนัก กินตำส้มก็กรอบแซ่บกินสุกก็แฮงแซ่บจ้ะพี่น้อง จักพันธุ์หยังยายมองก็บ่ฮู้ว่าพันธุ์หยังจ้ะพี่น้อง แต่ว่าแซ่บทั้งตำส้มทั้งกินสุกจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ญาติพี่น้องทั้งหมดก็ทยอยมารวมกันตาเตรียมงานเฮ็ดกฐินอุทิศ หาพ่อหาแม่แล้วก็หาญาติพี่น้องยายมองเนาะ เฮ็ดอยู่บ้านพ่อยายมองนี่แหละจ้ะพี่น้อง หลานอยู่ข้างหลังเหลนยายมองอยู่ข้างหลังนั่นกำลังเฮ็ดที่ห้อย ใส่บักฮุงหน่วยใหญ่หน่วยยาวที่ได้มามื้อวานจ้ะพี่น้อง อาหารวันรวมญาติก็ตำบักฮุงนี่แหละจ้ะ กฐินเป็นเรื่องของผ้า สวัสดีเลยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายมองกะมา standby อยู่บ้านพ่อยายมองเนาะอยู่บ้านป่าใหม่พัฒนาจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันรวมญาติตะเตรียม ที่สิเฮ็ดกฐินอุทิศไปให้พ่อกับแม่แล้วก็ญาติพี่น้องของยายมองเนาะหลายๆคนก็ร่วมทำบุญกับยายมองมาเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนำกฐินก็เป็นเรื่องของผ้าจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสมัยนี้มันก็สิมีปัจจัยมีเงินมีทองมาเกี่ยวข้องเพราะว่าวัดต่างๆเพิ่นได้ปัจจัยไปเพิ่นก็เอาไปพัฒนาวัดเนาะจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะมื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่24เนาะก็จัดเตรียมงานญาติพี่น้องมาร่วมกัน วันที่25วันเสาร์มื้ออื่นกะมื้ออื่นพาเพิ่นก็สิมาสวดมาญาติมาฉันเพลอยู่บ้านยายมองจ้ะพี่น้อง แล้วก็วันอาทิตย์ยามมื้อเช้าก็ตักบาตรแต่เช้าเสร็จแล้วก็ตั้งกฐินย่างไปวัดจ้ะบ้านพ่อยายมองก็อยู่หลังเทศบาลอำเภอกันทรลักษ์จ้ะพี่น้อง บ้านป่าไม้พัฒนาก็สิไปทอดอยู่วัดบ้านป่าไม้พัฒนา อยู่ใกล้บ้านพ่อยายมองนี่แหละจ้ะพี่น้องก็มีหลายๆคนเนาะที่เพิ่นอนุโมทนาสาธุเฮ็ดบุญมากับยายมองยายมองก็ขออนุโมทนาสาธุก็ได้บุญนำกันเนาะผู้ใดมีใจเป็นบุญก็ได้บุญล่ะจ้ะพี่น้องร่วมอนุโมทนาสาธุก็ได้บุญนำกันล่ะจ้ะพี่น้องกฐินนี่เป็นบุญใหญ่เนาะใจเฮาเป็นบุญ ใจเฮาเป็นใหญ่เป็นประธานเป็นบุญก็ได้บุญล่ะจ้ะพี่น้อง นี่ก็เป็นทางเข้าบ้านพ่อยายมองจ้ะพี่น้อง เต็นท์ก็ตั้งอยู่หน้าบ้าน แต่ว่าก็บ่ทันได้แล้วดอกจ้ะพี่น้องก็ค่อยๆทยอยตะเตรียมเนาะพระอยู่วัดเพิ่นก็มาซอยจับผ้าจีบผ้าจ้ะพี่น้อง กะผู้ใดมีหน้าที่แต่ละหน้าที่ก็ซอยๆกันไปจ้ะพี่น้อง เพราะว่ากฐินนี่เป็นอีหยังที่ต้องร่วมแรงร่วมใจกันเนาะ บุญจั่งสิสำเร็จลุล่วงได้ สามัคคีคือพลัง ความสามัคคีนี่สำเร็จลุล่วงได้อีหลีจ้ะพี่น้อง